สวัสดีครับ วันนี้มา สอนวิธีการ backtest EA นะครับ เป็นตัวล่าสุดของปี 2022 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง backtest แล้วก็ ดาวน์โหลด สำหรับ Data ที่ใช้ในการ backtest ย้อนหลังนะครับ ในกรณีที่ เราต้องการข้อมูล ย้อนหลังไป หลายๆปีนะครับ เพราะว่า ซึ่งตัว MetaTrader นะครับ ตัวของ MT4 เนี่ย ถ้าเรา backtest ไม่ได้เอาข้อมูล import เข้ามาเนี่ย ก็คือข้อมูลจะมีแค่ ย้อนหลังไม่เกิน 2 ปีนะครับ ก็ เดี๋ยว เราลอง มา backtest เพื่อให้ modeling quality นะครับ ให้มันดีที่สุดนะครับ ก็คือต้อง 90% ขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ลิงก์ สำหรับ Data Download นะครับ ก็ สำหรับวิธี backtest นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่ เคย backtest แล้วก็น่าจะ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา เปิด MT4 ขึ้นมานะครับ เราก็เข้าไปตรงที่ ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ Strategy นะครับ Trader นะครับ กดคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมี หน้าตาขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ในช่องตัว ตรงนี้จะมีสามารถที่จะ backtest indicator หรือว่าเป็น EA นะครับ ของเราก็ Expert นะครับ ก็คือ EA นะครับ เราก็เลือก จากนั้นเราก็มาเลือก ตัว EA นะครับที่เรามีอยู่นะครับ เราก็ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ Victor 150R นะครับ ของสัปดาห์ที่แล้วที่มารีวิวการตั้งค่ากันนะครับ โอเค ทีนี้ ต่อมาก็คือเรามาเลือก คู่เงินนะครับที่เราจะเทรดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น GBP USD นะครับ โมเดลนะครับ ตัวนี้เราใช้ตัวที่ดีที่สุดของ MT4 ก็จะมี Everytick นะครับ ก็คือข้อมูลตัวนี้ จะละเอียดที่สุดแล้วนะครับสำหรับ MT4 นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ ให้เลือกเป็น Everytick นะครับ ก็จะมี Control Point แล้วก็ Open Price นะครับ เลือก Everytick นะครับ ต่อมานะครับเป็นใช้นะครับ ก็คือเรา จะใช้ ข้อมูลในการ backtest ย้อนหลังนะครับ ใช้ไปกี่ปีนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าย้อนหลังไป ตั้งแต่ปีไหนนะครับ ถึงเมื่อไหร่นะครับ ถึงล่าสุด ของวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น Visual Mode ก็คือ เราต้องการให้เห็นการทำงานของ EA ไหมนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกนะครับ ก็จะ เห็นการทำงานของ EA นะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เราต้องการเร่ง speed นะครับ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะหยุด EA เพื่อ ดูการทำงานนะครับ เราก็กด pause ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะ skip ไปเลยนะครับ โดย ตรง หน้ากราฟเราจะไม่เห็นการทำงานของ EA นะครับ ก็คือเรา skip ไปจนถึง วันที่ที่เราตั้งไว้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะคือเป็น time frame นะครับ ที่เราต้องการ backtest นะครับ ก็จะมี M1 M5 M15 M30 เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ Spread นะครับ ตัวนี้ก็คือในกรณีที่เราเลือก ค่าเงินที่จะเทรดนะครับ ถ้าเราเลือก current ก็คือ ตัว backtest เนี่ยมันก็จะลิงก์มาตรงนี้นะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับเป็นตลาดปิดนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตัว spread เนี่ยก็จะอยู่ที่ 89 นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่ค่าได้เลยนะครับ อาจจะใส่ 30 fix ไว้เลยก็ได้นะครับ ในตลาดจริงนะครับว่า spread มันจะวิ่งที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ตัวนี้ยกตัวอย่างเป็น current นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตรงช่อง Experts นะครับ เราก็ติ๊ก ช่องแรกนะครับเป็น testing นะครับ เราจะใช้เงินทุนในการ backtest เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลย สกุลเงินนะครับ ก็เลือกได้เลย position ก็คือเราต้องการที่จะให้ EA เนี่ยออก ทั้ง long ทั้ง short หรือว่าเฉพาะหน้า long อย่างเดียว หรือว่าหน้า short อย่างเดียวนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ช่องต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่อง Input นะครับ ในตัว EA นะครับของแต่ละรุ่นนะครับ เราก็จะมีตัว ช่อง value นะครับ ที่เราจะ เป็นช่องที่เราเป็นมา input ค่านะครับ โอเค ของ EA แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ก็ช่องนี้นะครับ เราสามารถที่จะ adjust ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องพวก start step stop เนี่ยก็คือเป็นช่องของการ setup ของหลังบ้านนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราใส่แค่ตรงช่องที่เป็น value นะครับ โอเค เราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ เราต้องไปเช็คดู History นะครับ เป็น Data นะครับที่เราจะใช้ในการ backtest นะครับ ยกตัวอย่างของตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาตรง Forex นะครับ เป็น Major นะครับ คู่ Major Pair นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว GBP USD นะครับ ซึ่งปกตินะครับ เวลาเรา backtest นะครับ เราก็จะ ยกตัวอย่างตัว ข้อมูลตัวนี้นะครับ จะ เป็นสีเทาๆนะครับ จะยังไม่มีข้อมูลขึ้นมาให้เรานะครับ เราต้องเดี๋ยวยกตัวอย่างตัวให้ดูนะครับ สมมุติว่าเป็นทองนะครับ ถ้าเราไม่มาคลิกตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับ เราต้อง double click นะครับ เพื่อ โหลด EA ขึ้นมา โหลด Data ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับของเราขึ้นมานะครับ ส่วนมาก โบรกเนี่ยก็คือจะให้เรา backtest เนี่ยไม่เกินย้อนหลัง 2 ปีนะครับ เช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีของปีที่แล้วนะครับ เดือน 11 จนถึงปัจจุบันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเลือกตัว คู่ที่เราจะ backtest นะครับ แล้วก็ double click นะครับ time frame M1 นะครับ โอเค เราจะ backtest ตัว time frame ไหนนะครับแนะนำให้ ติ๊ก double click นะครับ เพื่อ โหลด Data ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค หรือเราจะ double click ทุก time frame เลยก็ได้นะครับ ทีนี้ตัว Data นะครับ ในกรณีที่ เราต้องการ backtest ย้อนหลังไปหลายปีนะครับ ข้อมูล ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ จะมีไม่เกิน 2 ปีนะครับ ย้อนหลัง ตัวอย่างตัวนี้ก็คือผม ลอง backtest ลองดาวน์โหลด import data เข้ามาแล้วนะครับ โอเค วิธีการ import data นะครับ เราก็เข้ามาตรง import นะครับ แล้วเราก็ไปเลือก ตัว หนึ่งนะครับ ตัว Data ที่เรา ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น โอเค ครู่นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ดาวน์โหลด ตัว ตัว CSV นะครับ เข้ามาใน ตัว MT4 เรานะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ โอเค เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเป็นคู่เงินของ ตัว GBP CAD นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก เราไม่ต้องเอาตัวข้างล่างนะครับ เราเอาตัวที่เป็น CSV นะครับ Data นะครับ เดี๋ยว ขอยกตัวอย่างเป็นตัว GBP CAD นะครับ เมื่อกี้ ที่มี Data ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็เลือกคู่เงินนะครับ GBP CAD โอเค เราก็ไปช่องของ โอเค History Center นะครับ เราต้องการที่จะไปดาวน์โหลดข้อมูล คู่ที่เราจะเลือกนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนเป็นคู่ GCAD นะครับ โอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ Time Frame M1 ดึงมาทุก Time Frame เลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยก็จะมีแค่ย้อนหลังไปปี 2019 นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไป backtest เลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้เลย ถึงเราจะเลือกตัว Data เนี่ย บางทีนะครับ บางท่านเนี่ยยังไม่รู้ว่า Data ที่เราจะมาใช้ backtest เนี่ย เรามีไม่ถึงนะครับ อาจจะตั้งไปเป็นปี 2017 นะครับ แต่พอเรา backtest นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ EA เริ่มเปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด หยุดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ข้อมูลของเราที่เรามีในเครื่องนะครับ ก็จะมีแค่ปี 2019 นะครับ จริงๆเราเลือกไว้เดือนมกราเดือน 1 นะครับ แต่ Data ที่มีอยู่ก็คือ เป็นเดือน 7 นะครับ ปี 2019 นะครับ ทั้งที่เราเลือกเป็นปี 2017 นะครับ แต่ข้อมูลของเราจริงๆในเครื่องมันจะอ่านให้เราแค่ข้อมูลที่เรามีอยู่แค่นั้นนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้อง ไป import data ข้างนอกมานะครับ โอเค เดี๋ยวขอ stop ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ไป Import นะครับตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เราโหลด มาแล้วนะครับ เราก็ สามารถที่จะ Import เราคลิกเข้ามาตรงช่อง Import นะครับ แล้วก็เลือก ตรง ไฟล์ที่เรา เซฟไว้นะครับ ก็เลือกปี ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ เลือกไว้ที่ปี 2019 นะครับ โอเค เราก็กด โอเค แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะ เลือกปี 2020 มาด้วยนะครับ แล้วก็คลิกไฟล์นะครับ แล้วก็โอเค ก็ Import เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทุกปีที่เราต้องการข้อมูลนะครับ ปี 2021 กดโอเค ก็ Import จนถึงตัวล่าสุดนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าท่านใดที่ต้องการย้อนหลังไปหลายปีนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือปี 2017 ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแค่ปี 2019 นะครับ โอเค ก็ข้อมูลในการ backtest นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของตัว Data นะครับที่เราจะไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เข้ามาตรง historydata.com นะครับ เราก็คลิกเข้ามาตรงดาวน์โหลดฟรีนะครับ forex data นะครับ เราก็จะมาเลือก M1 นะครับ ก็จะมีคู่เงินนะครับ แต่ละคู่เงินให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ดาวน์โหลดของ GCAD GU มานะครับ แล้วก็คลิกไป เขาก็จะมี Data ให้เรานะครับ ย้อนหลังไป ล่าสุดเนี่ยเป็นปี 2000 เลยนะครับ โอเค ก็เราก็ยกตัวอย่างนะครับ เราก็เข้าไปที่ เลือกปีนะครับ ว่าเราจะ ปีไหนนะครับ ปี 2021 แล้วก็คลิกนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดาวน์โหลดข้างบนนะครับ โอเค ก็ตกลงนะครับ โอเค เราก็จะไปเซฟบันทึกไว้ ที่ในเครื่องเรานะครับ แล้วเราก็ไป แตกไฟล์นะครับ แล้วเราก็จะเจอ ตัวอย่างเหมือนตัวนี้นะครับ ที่เรา ไปแตกไฟล์ zip นะครับ แล้วเราก็จะมาเจอตัวไฟล์ตัวนี้เป็น CSV นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค โอเคนะ โอเค เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว กำหนดนะครับ สมมติว่าเราจริงๆเรามี Data ปี 2019 นะครับ ตัวนี้เราจะลอง test ปี 2020 นะครับ ก็ เราก็กด Start นะครับ ตรง ขวามือล่างสุดนะครับ โอเค EA ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็จะสังเกตตัว Data นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ โอเค อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ หลังจากที่เราเลือกตัว Import เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือ เราต้องเข้ามาตรง เมื่อกี้เราเลือก ดาวน์โหลดนะครับเป็น M1 นะครับ ทีนี้เราสมมุติว่าเราต้องการ backtest ที่ M10 M30 นะครับ เราต้อง เข้ามาตรงสคริปต์นะครับ แล้วก็เข้ามาตรง period ก็คือเราต้องมา convert ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มาตรง convert ตัวนี้นะครับ ข้อมูลของเรา backtest ก็จะไม่มานะครับสมมุติว่าเป็น 30 นะครับ เราก็กดโอเค ครับ ทีนี้เราก็ไปเลือก เราต้องดึงเข้ามาในกราฟก่อนนะครับ เราไปเลือก คู่เงินที่เราจะต้องการจะเทรดนะครับ แล้วเราก็เข้ามา M30 แล้วก็กดโอเค นะครับ Data ก็จะ เข้ามาอยู่ในเครื่องเรานะครับ หลังจากนั้นเราต้อง เปิดปิดนะครับ เปิดปิด MT4 นะครับ ปิดไปเลยแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ข้อมูล ก็จะเข้ามาในเครื่องเรานะครับ ตัวนี้ก็คือผม ทดลองทำไปแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปิดปิด MT4 ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราก็จะมีข้อมูลในการ backtest นะครับ ก็ วิธีการ backtest นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวลอง backtest ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเราใช้ Everything นะครับ ก็จะ ข้อมูลก็จะช้านิดนึงนะครับสำหรับ เครื่องสเปคเครื่องคอมที่ใช้ในการ backtest เนี่ยมีผลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีข้อมูลเยอะนะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ความช้าเร็วนะครับ โอเค ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยว ผมขอ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ อาจจะมา backtest ตัว MT5 นะครับ ก็คือ MT5 นะครับ ที่จะ อนาคตก็จะเริ่มใช้ตัว MT5 นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาทำคลิป อธิบาย วิธีการ backtest แล้วก็ดาวน์โหลด ของตัว MT5 อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมี มาอัปเดตประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ